มาอัปเดตตู้ใบนี้กันในยามดึกครับทุกคน ตู้ใบนี้ก็จะเป็นการรวมเมดของปลา ตู้สวยงามนะครับ ที่จะเอาไปเลี้ยงร่วมกับปลามังกร หรือจะเอาไปเลี้ยงโชว์นะครับทุกคน ซึ่ง ผมได้จัดในตู้ใบนี้เนี่ย ผมจะได้จัดใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ โดยที่จะเอาเจ้าปลาหมูอินโดนะครับไซส์ใหญ่นะครับ ขึ้นมารวมกับปลาเทคนกแก้ว แล้วก็มีนกแก้วซานต้านกแก้วไทเกอร์นะครับ นกแก้ว yellow นะครับ เอามารวมกันไว้ในนี้ทั้งหมดเลยนะครับ สีสันก็จะสวยงามนะครับ เย็นตามากนะครับสำหรับตู้ใบนี้นะครับ ตู้ใบนี้จริงๆใหญ่มากนะครับ ปลานี่ แบบว่ายกันเพลินเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูปลากันนะครับ นี่ก็จะเป็นหมูอินโดนะครับ หมูอินโดแก๊งนี้ นี่เป็นเจ้านกแก้วซานต้าครับไซส์ใหญ่ นี่น่ารักมากครับ พี่ๆน้องๆท่านใดชื่นชอบตัวไหนนะครับ บอกได้นะครับผม งดงามสวย ตระการตานะครับ หมูนี่น่ารักมากนะครับ นี่จะเป็นเทคนกแก้วนะครับ เทคนกแก้ว นกแก้วฮันต้านะครับ พี่ๆน้องๆท่านใดชื่นชอบตัวไหนนะครับ บอกได้นะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ